การโทรหาอีกแล้วแล้วมันก็เข้าให้กูอีกแล้ว ตอนนี้หนูอยากจะตายมากเพราะหนูกลัว ฉันกดเข้าที่แอปเลยแล้วกันนะคะ ใครว่าใครรู้จักชื่อคนนี้ก็บอกหนูได้เลยนะคะ เพราะว่าหนูเคยสร้างตัวละครอยู่นะ โอเค ไม่รู้กดตรงไหนกดทั้งบนไหม วางสาย เอ่อ sorry นี่ค่ะหนูพิมพ์อันนี้ไปก่อนนะ เอ่อมึงตอบไปอย่างนี้เลยเหรอ ยาวชิบหายไม่รู้อังกฤษ ใครรู้ภาษาอังกฤษก็บอกหนูเลยนะคะ <laughs> ตอนนี้ใช้แอป Google ไม่ทันค่ะ I L for this พิมพ์แบบ อ่าโทรได้บ่
Hi, I- I'm Jeff, and uh, uh, you're probably <laughs> wondering why I look the way
ฮัลโหล
I do. Because because my brother's
มึงพูดไปจบไปก่อน
my brother was being pushed around, him and I. Hi,
ฮัลโหล
I- I'm Jeff, and
วางสายแม่งเลยสัตว์
uh, uh, you're probably
นี่คืออะไร
I'll use my knife to end your life.
โอ้ ชิบหายแล้ว เปิดกล้องเปิดกล้อง
Stay for a while.
เฮ้ย ชิบ หาย
I'll make you smile.
อ๋อเขาห้ามเห็นตัวเราค่ะ เมืองใกล้ใกล้ทำไมวะ กูกลัว อยู่นะ
My face is hideous.
หนูกลัว
That's ridiculous.
เออ มึงไม่
You seem a little sleepy.
เดี๋ยวนะ นี่ใช่ คุณ
Hey, why are you weeping? People wish I was dead, but I love to see red.
เอ่อ ฉันไม่อยากจะพูดแล้วตอนนี้
Now, not another peep.
ใครฟังภาษาอังกฤษออกบ้า
Lie down.
ง
You should go to sleep.
อย่ามาหาหนูเลยเด้อ
I thought of it myself.
คนน้องเถอะ
I'll use my knife to end your life.
โอ้โหไม่กล้า พระเจ้า
Stay for a while. I'll make
ทุกคน น่ากลัวมากเลยค่ะ เดี๋ยวขอไปเจอกันที่ บี สาม เลยนะคะ อันโทรกันต่อไป บาย